ไม่ได้กาเห็นคลองดีเนาะทุกคนเมาเาาบิง้งเบิ้งใหญเบิ้งแบบเปไก่นีคลองดีครับนิ่มครับแตว่าูซึ้อว่ามันคือสีห่างคียังเนเออ่าจจะมันห่างแนะ่ส่วนใดมึงึเขาบิ้งแบบปไก่เจเจาะแตแจ๊ะดวมเย <laughs> มันห่างมาใหญ่ปไปไหนเลยบิ้งนี่ ภูคาในย่านตะบามันเอานามไปเบิเ้วนี่มิมห้างกับสามบายอีกแล้านี่ช่องกถิ่นช่องกระถิ่นอแล้ววะช่องอถิ่นละฉีดแดงาบอยู่บ่นอรูบางเสียมันกันมันฉีดเลือดหนามเลือหัวหน่าไม่กินเลยพวกคือ มันสีเดือดเดือดแต่ถูกยู่บ่กกระหังมันดีสิดบองก็จิเอา่างก็เอาด้วยนะจะได้มมนกระหังนะเอาเพยรพยังละ่ะเอเอามาให้ตัวกินคือป,ปันเทียนหรอคือปันเทียน มือมีบูมี่อีู่แล้วน้ำพอ้มยันไดู้มี่ไอนยี่มันยุ่ง่ัง่่่อ่ม่่ี่่่่ี่่่่่็เลยบ,บ่่่่่่่่กู่่่่่่่่่่่่า่่่่บ่่่่่่่่่ เปิมาทัดเจาพอเชือกเอาบอกมันก็บุตรตับตุบตับได้โตกูบอเลยเอาเสือกมาติคูบาเปล่าอันนั้นก่อนฮะแล้วมีมตอดมึงกี่บ่เมนโอ้โหเดี๋ยวเอาใส่หมอกใส่หมดบอกคือนี่สูตรอามิมกูว่ามิมกูว่ามิมตอดกูมึงย่าโบเมนหมุดกัดนี่อยู่ไหนทุกคนมีอยู่ มีหนามอยู่มีหนามอยู่มีหนามอยู่นี่กูดูว่าแล้วบ้ามิมตอดบ่างมีแล้วว่าก็จุ้มว่าแบบนี้กูผีกูก็เลื่อมโป้งเลยเอาเลยเลยเพามึงหนาว่อันนั้นมากผ้านะ อวี่ยืมไ้วะย่า้ะพักมาร้ดักได้ยุติงองามันเนตอจะเที่ยได้ตื่นิตออกตอดมึงก็ได้ตอดปูเนียมันฮียาได้ปลูกอ้ ก,กูฮะโอ้ยูน่นี่นี่ตอดอยู่เด้อตอดอยู่คูาบาบ้านบ่ตอดนี่เห็นบหมมนมีหนามอยู่เฮ้ยนี่หนามไม,ม่เนี่ยนี่โอ้ยหัวหนาวหนามไม่ได้เดียวจำพวกปวตีมันหนามน้อยยามาันกินได้อยู่ไปไยไปย่างย่งเอ้ยกินเสือดำพุที่กินเสือกินเสือเอ้ยขาดมะไอยู่นี่ เป่เ่ทุกคนแสบแต่บ้าจมันจมันสีห่างได้บอกกัหัวหน้ามันเื่อมันสิห่างแต่บานหัวหน้ามันทอนี้ห่างเกือบเบิดทุกคนโอ้ย เหมิงซีมดูซีมดูซีมดูเดีตะบนจักรบาดนี่ไปเมื่อไหร่เดือดแต่เดีอยว,ยวโอ้ยแม่เจ้เกือบจนสิบูเดื้อให้กินแมว มันใหญ่เปล่าีู่ปอ๋อฮะมีมีแต่ว่ามันั่นน่ะมันจิบมันเป็นแม่ปะแดดมันออกเป็นแม่แล้วเนี่ยพลเพนพลเพนขึ้นมาอยู่นี่ฮะสองอาทิตย์อืมเนี่ยจะบูบอกขอจะแดก mhm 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 แต่ว่าม,ามันชีบเลยเด็ดดมิมันมันวันหน้ามาเดิมสิออกเว้ยละ่ะเดี๋ยวแต่ตอนนี้ได้ได้บอกสาวพูดแมวเจ้านะมันบอกตะแดกนะโอ้ยแสบปรกูนี้กูบาดเอ้าอีหละกินมิมเนอะ ทุกคนชิพากินดงีนี่มันต้องใส่กับแนวนี้นี่จ้ำกัวหนามันนี่เออจำกินเนียงอันนี้มุดมาเลยเฉยดีกัวหนามมันจะมีจ้ำกิน้กัวนามมันเดีอากัวหนามบอกมาเอ,อกมามีคนกินนำ้ำดีด แล้วแฮนด์โมีถั่วเห็นหมดเลยนี่นี่นี่เอาหงอน้ามันทาใส่นี่โอหไปจะกินดิบเอ้าโมนี่มาจักรกินอีกแล้วนี่ใส่กันได้เออกินแนวเสยบยโบป็นอีกแล้วเฮ้ยเฮียบ่ดนี่นะ อืมอืมอืมได้กินน่าไได้เนี่ยอขอก,กันมึงินกักนคับอ๋ออ๋อืบ้านกักกนดีบบ่ Mới để nó bữa mất thì chung lắm ta ơi Ngon nè มีคนอยากน้ำกูแออกท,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 ท้นี่กิดมันเป็นแนี้ยรอไม่เห็ดจะไม่เห็ดคอนเทนต์ปากโกน่ะ <Okay. S 2> แอบอดีกูบาเนพ่อแหละทำนี้พ่อแหละทุกคน